อ้าวแล้วแกสองคนล่ะ
ถึงแล้ว
รูปเหรียญ แต่ว่ามึงชอบองค์ไหน
ชอบองค์ที่สาม
องค์ที่สาม
องค์หญิงจันดารา
จันทราโอ้คนเล็กเลยแล้วมึงชอบคนไหน
ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอยู่
ฮะ
คนกลางตลอดชีวิต
ชอบคนกลางเหรอชอบคนที่สามกับคนที่สอง
มึงอ่ะ
ฮะ กูไม่ชอบใครเลย
ทำไม
ทำไมมึงไม่ชอบใครเลยวะ
กูเพย์บอย
แต่สามคนเล็กเขาไม่ได้ชอบมึงนะ
หล่อเหลือเกิน
เขาไม่เลือกกูอยู่แล้วไงกูคนแรกก็อยู่ไม่ได้มีผัวแล้ว
กนกวันตั้งใจแล้ว
ไม่มียังไม่มี
กนกวัน
มีแต่ลูก
มีแต่ลูก
จะต้องมาบอกความรักต่อสิงแก้ว สี่ห้องหัวใจ ของกนกวันผู้นี้ มอบให้กับสิงแก้วไปหมดแล้ว
นั่ง ยืนทำไมอ่ะ
วันนี้แหละเป็นวันดี อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวลองเรียกเลยดีกว่าตายแล้วก็ไม่กล้าเรียกมันเป็นผู้หญิง
ใครเดินเหยียบหางหมาปะวะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
ได้ยินไม่ชัดเหมือนกัน
สอนเอาไว้ว่าต้องรักนวลสงวนตัว
ต้องฟังอีกครั้งหนึ่ง
เสงี่ยมเนื้อเสงี่ยมจัว
โอ้ลิเกลิ้นพันแล้ว
ติดมุ้งลวด
ฮะ
เหล็กดัดฟัน
เห็น
เฮ้ย
เสียงคน
ใคร
ฟัง
มัน
ให้ดีก่อน
เย้เฮ
สิงแก้ว สิงแก้ว
เฮ้ย
ไม่อยู่บ้าน
ถึงฤดูผสมพันธุ์นกเงือกแล้วเหรอ
ไปที่ไหน
ไม่ใช่เหรอวะ
ไป
ออกไปดูไหม
เฮ้ยมึงออกไปดูไป
หน้าที่นี้เรารับเอง
ได้ยินเสียงสะท้อน มาจากปราสาทแหววแหวว สิงแก้ว
องค์หญิง
What?
กระหม่อมทำตัวไม่ถูกจริงๆนั่งไม่ได้ขาแข็งไปหมด
เป็นไร ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันช่วยให้ไหม
ไม่ไหว ไม่ไหวองค์หญิงองค์หญิงอย่าองค์หญิงอย่า กูคิดแล้วกูทำนะเมื่อกี้เนี่ย
เป็นอะไร
องค์หญิงมานานยังเนี่ย
ก็มาได้สักพักแล้ว
ถวายบังคมมายัง
อ่ะฮะ แกจะต้องเป็นคนถวายบังคมฉัน
ก็ถามดูว่ากระหม่อมฉันถวายบังคมมายัง
ยัง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์หญิง องค์หญิงมาเรียกเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โหกระหม่อมทำเตือไม่ถูก
ทำตัว
องค์หญิงมีธุระอะไรมีธุระอะไร
เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าตาเธอไม่เหลือง
โอ้ นี่ คิดหรือทำนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหหัวไปก่อนความคิด
เขาเป็นอะไรของเขานะ เราก็เป็นห่วงทหารใหม่นะ
องค์หญิงคือองค์หญิงมีธุระอะไรโอ้
อุ้ยทำไมเหงื่อแตกแบบนี้
เฮ้ย คิดหรือทำนะเมื่อกี้ ไปแยกไม่ออก
เคยตัวไงชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้
เงียบไปเทพทอง ฮะ องค์หญิง คือ
มีอะไร
กระหม่อมมีข้อสงสัย อยากจะถามองค์หญิงเสียยิ่งนัก
ถามอะไรล่ะฮะสิงหกระไรพบ
กระหม่อมสิงหาไกรภพนั้นอยากจะทราบว่าองค์หญิงมีธุระอะไรถึงกล้ามาถึงที่นี่เลย
อ้าวก็รู้ไหมเนี่ยตั้งแต่พวกเธอเนี่ยเหยียบย่างเข้ามาในยังเมืองของเรานะโอ้ยเห็นหน้าของเราไปเป็นไร
ใส่น้ำหอมอะไรกลิ่นเหมือนมหาหิงเลย
มาหาหินที่ไหนล่ะ
อะไร
ก็เมื่อกี้ไปนั่งกินปลาเค็มมา
องค์หญิงมีชอบใคร
เอ้าก็หญิงนะตั้งใจนะคือแบบอยากจะมาบอกความในใจอะว่า อยากจะมาบอกคนนึงนะว่าแอบชอบมากเลยรู้ไหม
จริงหรือเปล่า
จริงแท้
องค์หญิง
ทำไม
กระหม่อมยังไม่พร้อม
อะไรยังไม่พร้อมฮะ
องค์หญิงชอบใครบอกเลย
ก็ชอบแน่นอนนี่เอานี่นะ
โอ้โห เฮ้ยคิดหรือทำเมื่อกี้อะ องค์หญิงเผ็ดเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
องค์หญิงเป็นไรเอาบอกมาบอกมาเลยบอกมา
บอกมาเลยใช่ไหม
จ้ะ
คือหญิงเองอ่ะแอบชอบสิงแก้วอ่ะ
เฮ้ย คิดหรือทำนะเมื่อกี้อะ ต่อยไปแล้วด้วยไม่รู้
จะทำแบบนี้ได้ยังไง
โดนบ้างองค์หญิง องค์หญิงโดนเข้า
เร็วที่สุด
มาแล้วแดงน้อย นะแดงน้อย
Power Ranger กูจะหมดแล้วนะ
ที่ฉันมาในวันนี้ หญิงตั้งใจจะมาขอความรักมาบอกความรักต่อสิงแก้วอ่ะ
เหรอ
แก้ผ้าไปเลย
องค์หญิงจะบอกหญิงแก้วถ้างั้นองค์หญิงเข้าไปเลย
ใช่ เข้าไปเลยเหรอ
จ้ะ
ขอบใจนะ
กำมิดกำเมียน
ใครมายังไม่รู้เลยมันออกไปพักหนึ่งแล้วนะ
องค์หญิงว่าองค์หญิงว่า ไอ้แก้ว
ตัว
อ้าวองค์หญิง องค์หญิงนี่เองกระหม่อมฉันก็นึกว่าใคร
ไปไหนแล้วคะ นั่งบนนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรพี่ยะค่ะ
ทำไมอ่ะ
หญิงประทับคนเดียวดีกว่าพี่ยะค่ะเพราะว่า
อ๋อ
มันไม่เหมาะสมนะพี่ยะค่ะ
ถ้างั้นน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกที่หญิงมาเนี่ยหญิงมาโดยพลการก็ต้องขอโทษด้วยนะที่หญิงมาโดยไม่ทันตั้งตัวคือหญิงตั้งใจจะมาแสดงความยินดีให้กับสิงแก้วไง
พี่ยะค่ะ
รู้ไหมว่าเมืองของหญิงนะมีทหารและฝีไม้ลายมือดีเลยรู้บ้างไหม
ยังไม่อยากเห็นก่อนเวลาอันควร
เป็นอะไร
อะไรทูลกระหม่อมของเบา
ยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหละ
มดมันเยอะ
อย่ายุ่ง
โอ้โห
สิงแก้วรู้ไหม หญิงอ่ะจะมาแสดงความยินดีหญิงดีใจนะว่าสิงแก้วเนี่ยเป็นถึงแม่ทัพอ่ะโอ้โห ปกครองบ้านปกครองเมืองของหญิงเองหญิงก็รู้สึกว่าปลอดภัยมากเลยรู้ไหมโอ้โห
หน้ามึงกระขำ
ไอ้จริงอ่ะไก่พก ทำอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อุ้ยเซียนรอแล้วมั้ง
มาเดี๋ยวดึงให้ เดี๋ยวดึงให้ตึงเลยผ่าน
อย่ามายุ่งได้ไหม
องค์หญิงถอดผ้าจะดึงผ้า อย่าทะลึ่งไม่ชอบ
ทะลึ่งอีกแหม อย่ามายุ่งนะ
อ่ะนั่ง ทำยังไงก็ได้ให้เหมือนเมื่อกี้
สิงแก้ว
ล่วงเลยนะอย่างเงี้ย
คือ กนกวรรณน่ะตั้งใจอยากจะมาบอกความในใจอ่ะ
โอ้โห ไอ้ขาขาวไอ้ขา
ไม่หยอกเราแบบนี้ล่ะ
เปล่าพะยะค่ะ คือ องค์หญิงมีเรื่องอะไรมีธุระอะไรสำคัญก็ บอกกระหม่อมฉันมาเลยดีกว่าพะยะค่ะเดี๋ยวกระหม่อมฉันจะได้รีบไปจัดการให้
เรนเจอร์เรนเจอร์
ได้เลย
เห็นแล้วนะ
ถ้าหญิงบอกอะไรแล้วเนี่ย สิงแก้วต้องสัญญานะ
ไม่มีชุดเปลี่ยนละ
ต้องรับรักนะเพราะว่าหญิงกนกวรรณรักสิงแก้ว
แต่ว่า คือ องค์หญิงกลับไปดีกว่าพะยะค่ะขอพระทัยมากนะพะยะค่ะที่องค์หญิงมีความรู้สึกดี
เจ้ากล้าปฏิเสธข้าเหรอ ที่ข้ามาในวันนี้
แต่ว่ากระหม่อมฉันก็มีคนที่ กระหม่อมฉันรักอยู่แล้วนะพะยะค่ะ
ไม่สนใจทั้งนั้นแหละ วันนี้เป็นไงเป็นกันสิงแก้วเจ้าต้องเป็นคนรักของข้า เชฟ
องค์หญิง
คุณครับไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบที่ไหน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 ลองหัวใจออกมานะ
อะไรอ่ะ
เชฟ เอล26 6 3 5อันนาภาโค
เด็กจ๋อ
พัน
กลับไปดีกว่าพะยะค่ะองค์หญิง
น้องจริงอย่าทิ้งน้อง
กลับมา องค์หญิง
รักไปพี่ เชฟเดิม
องค์หญิง
คือคนมันรักกับมันมันรักธรรมชาติเอาองค์หญิง
หน้าผากโก
กูไม่เห็นน่ะ
บอกว่าพันคุณคงรู้ดี
เชื่อ
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
โอ้
องค์หญิง
น่ารักไหมพี่เชฟกลันเดอร์เซ็กซี่
กระหม่อมฉันไม่ชอบพะยะค่ะ
ไอ้แก้ว
ไอ้แก้ว เชฟ
<laughs>
แทงแม่งไม่ละไม่ละนักเขานักคอ
คุณหญิงกลับไปดีกว่าพี่ค่ะ
อาลีมาสู่ขอ ขอเพียงนั้นเดียวเท่านั้นละคุณ
โดนใจจริง
อาลีมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ
เดี๋ยวคุณหญิง ใจเย็นก่อนพี่ค่ะอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ดี
อ๋อไอ้แก้
กระหม่อมฉันรู้แล้วว่าองค์หญิงเนี่ยชอบกระหม่อมฉันเดี๋ยวองค์หญิงหลับตาแล้วนับ1 ถึง 3พอถึง3ปุ๊บ ก็หันมากอดกระหม่อมฉันได้เลยเดี๋ยวกระหม่อมฉันจะให้องค์หญิงนะหอมแก้มกระหม่อมฉันครั้งหนึ่ง ห้ามลืมตาเด็ดขาดเพราะว่ากระหม่อมฉันก็รู้สึกเขินอายเป็นเหมือนกันนะพี่ยะค่ะ
อ๋อ เขินอายเหรอ
หลับตาเลยพี่ยะค่ะ
หญิงเองก็อายเหมือนกันแต่ว่าพูดแล้วต้องเป็นคำพูดนะสิงแก้ว
สักครั้งพยายาม
พี่ยะค่ะ
จะตั้งใจเรียน
หลับตาเลยนะ
มึงยังเรียนอยู่เหรอ
สักครั้งจะตั้งใจเรียน
มึงยังเรียนอยู่เหรอ
เรียนให้จบสิกศนอ่ะ
เข้ามาแต่นอกแม่งเลย
วันนี้แหละกระชุ่มกระชวยมากเลย มีสอนรามต้องเป็นของฉันคนเดียว
หอ
น่ากลัว ดูน่ากลัว
นับเลยใช่ไหม
ไม่อดอยากมาจากไหน
ตาทูตาทู
สิงแก้ว
พี่ยะค่ะ
ให้หญิงนับ1 ถึง 3ใช่ไหม หญิงหลับตาก็ได้ สัญญาแล้วนะ
คุยกับใคร
ไกลๆอย่ามาอยู่แถวนี้เดี๋ยวโดนแข้งโดนขาเดี๋ยวโดนแข้งโดนขาไปไกลๆ
คุยกับใคร มา
เอาแล้วครับ มีหน้าละเขาบอกมึงเล่นเรื่องอะไรบอกเล่นเรื่องนี้ดีนี่เอง ชอบอีกตอนนี้ครับ
โอ๊ย สิงแก้ว โอ้โห ไม่รู้เอาแรงมาจากไหน สิงแก้ว โอ้โหหมดกันโอ้โหเห็นนิ่งๆนั้นเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย ไอ้สิงแก้วโอ้ บ้าจริง ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ ไหนบอกว่าเฉยๆอะ ทำกับหญิงแบบนี้แบบเนี้ย หญิงรับไม่ได้นะ ต้องรับผิดชอบหญิงนะรู้ไหม เสียงแปลกๆพี่สิงแก้ว พี่สิงแก้วจ๋า เออ ไหวไหมเนี่ยเอาลิโพไหมลิโพไข่ลวก เอา สิงแก้วจ๋า กนกวันดีใจนะที่สิงแก้วอะ รักกนกวันมาก แต่ กนกวันอยากจะแบบ จูบอะ กนกวันอยากจูบกับสิงแก้วนะรู้ไหม แต่ว่าต้องจูบไม่ธรรมดารู้ไหมมันต้องจูบแบบผู้ใหญ่ก็จูบกันมันต้องจูบปุ๊บเอาลิ้นเข้าไปพัน180 กว่ารอบให้ดึงดังป๊อก อะไรโหยหวน พี่สิงแก้ว รีบๆเถอะฉันกลัวไปหมดแล้ว นะ
เออ น้ำ
ครั้งเดียวนับ1 ถึง 3มาจูบกัน นะ
สอง สาม